제팔 과 뭐 하세요?
บทที่ แปด ทำอะไรอยู่คะ เมื่อเราต้องการทราบว่าใครกำลังทำอะไร อยู่ที่ไหน จะมีรูปประโยคคำถามและคำตอบอย่างไร เราจะมาศึกษากันในบทนี้ค่ะ เรามาดูบทสนทนากันก่อนเลยนะคะ
주희 씨, 내일 뭐 하세요?
저는 집에서 숙제해요. 윤서 씨는 뭐 하세요?
저는 내일 시험이 있어요. 그래서 도서관에서 책을 읽어요.
เราลองมาฟังกันอีกครั้งค่ะ
주희 씨, 내일 뭐 하세요?
저는 집에서 숙제해요. 윤서 씨는 뭐 하세요?
저는 내일 시험이 있어요. 그래서 도서관에서 책을 읽어요.
คำศัพท์ที่น่ารู้ในบทนี้มีอะไรบ้าง เราไปดูกันค่ะ
책,
หนังสือ
뭐,
อะไร
그래요.
อย่างนั้น
집,
บ้าน
읽다,
อ่าน
시험이 있다,
มีสอบ
좋다,
ดี
도서관,
ห้องสมุด
숙제하다,
ทำการบ้าน มาดูคำศัพท์เพิ่มเติมกันค่ะ
먹다,
กิน
밥,
ข้าว
편지,
จดหมาย
노래,
เพลง
물,
น้ำ
한국어,
ภาษาเกาหลี
태국어
ภาษาไทย
역
สถานี
텔레비전
โทรทัศน์
좋아하다
ชอบ
배우다.
เรียน ต่อไปเรามาดูไวยากรณ์กันค่ะ อึล ลืล คำชี้กรรม โครงสร้างพื้นฐานของประโยคทั่วไปนะคะ จะประกอบไปด้วยประธาน กริยา และกรรม ในภาษาเกาหลีก็เหมือนกันค่ะ แต่ว่าวิธีการเรียงคำจะไม่เหมือนกัน โดยในภาษาเกาหลีจะเริ่มเรียงจากประธาน ตามด้วยกรรม และจบด้วยคำกริยา นอกจากนั้นในภาษาเกาหลียังมีลักษณะพิเศษที่ต่างออกไปก็คือคำต่างๆ จะมีการเพิ่มตัวชี้ประเภทคำเข้าไปด้วย และมีการเติมคำลงท้ายที่คำกริยา ดังที่เราได้เรียนการเติมคำลงท้ายที่คำกริยา และคำชี้ประธานไปแล้ว โดยในบทนี้เราจะเริ่มเรียนเรื่องคำชี้กรรมกันนะคะ วิธีการเติมคำชี้กรรม คือถ้าคำนามมีตัวสะกด เติมอึล แต่ถ้าคำนามไม่มีตัวสะกด เติมลืล เข้าไปในประโยคค่ะ โดยในประโยคนั้นอาจมีในส่วนของประธานหรือไม่มีก็ได้ โครงสร้างของประโยคนะคะ ประธาน บวกคำชี้ประธาน กรรม บวกคำชี้กรรม แล้วจึงตามด้วยคำกริยาค่ะ อย่างเช่นประโยค
저는 옷을 사요.
ฉันซื้อเสื้อ ชอ คือประธาน ตามหลังด้วยนึน คำชี้ประธาน อด คือกรรม ตามหลังด้วยอึล คำชี้กรรม แล้วจึงตามด้วยคำกริยา ซาโยค่ะ ต่อไปคำว่า
편지를 읽어요.
พยอนจี ตามหลังด้วยลืล แล้วจึงตามด้วยคำกริยา อิลกอโย แปลว่าอ่านจดหมายค่ะ ในประโยคนี้จะไม่มีประธานนะคะ มาลองดูประโยคตัวอย่างกันนะคะ
친구를 만나요.
พบเพื่อน ชินกู เป็นกรรม ตามหลังด้วยลืล แล้วจึงตามด้วยคำกริยา มันนายโย
친구가 한국어를 공부해요.
เพื่อนเรียนภาษาเกาหลี ชินกูเป็นประธาน ตามหลังด้วยกา ฮันกุกอเป็นกรรม ตามหลังด้วยลืล แล้วจึงจบด้วยคงบูเฮโอคำกริยาค่ะ
동생이 텔레비전을 봐요.
น้องดูโทรทัศน์ ทงแซงเป็นประธานตามหลังด้วยอี เทเลบิจอนเป็นกรรมตามหลังด้วยอึล แล้วจึงจบด้วยคำกริยาพายโยค่ะ
언니가 밥을 먹어요.
พี่สาวกินข้าว ออนนีเป็นประธาน ตามหลังด้วยกา ผับ เป็นกรรม ตามหลังด้วยอึล แล้วจึงจบด้วยคำกริยามอกโกโย
뭘 사요?
ซื้ออะไร มอล ย่อมาจากหมวด ตามหลังด้วยอึลนะคะ ย่อเหลือมอล แล้วจึงตามด้วยคำกริยา ซาโย ต่อไปมาดู เอซอ คำช่วยชี้ว่าการกระทำนั้นๆเกิดขึ้นอยู่ในสถานที่ใดค่ะ โดยมีโครงสร้างการใช้ดังนี้นะคะ สถานที่ ตามด้วยเอซอ ถ้าในประโยคมีส่วนของกรรม สามารถเติมเข้าไปได้ค่ะ แล้วก็ตามด้วยคำชี้กรรม แต่ถ้าไม่มีก็จบที่คำกริยาการกระทำได้เลยค่ะ โดยเอซอใช้วางหลังสถานที่ เพื่อชี้ให้เห็นว่าสถานที่นั้นมีการกระทำอย่างหนึ่งอย่างใดเกิดขึ้น ใช้ร่วมกับคำกริยาที่แสดงการกระทำค่ะ เช่น คำว่า먹다 กิน คงบูฮาดา เรียนหนังสือ ซาดา ซื้อ มันนาดา พบ ต่อไปเราลองมาศึกษาประโยคที่มีเอซอกันดูนะคะ
집에서 밥을 먹어요.
กินข้าวที่บ้าน เราวางเอซอไว้หลังชิป แปลว่าบ้าน เพื่อชี้ให้เห็นว่ามีการกินข้าวเกิดขึ้นที่บ้านค่ะ
어디에서 만나요?
พบกันที่ไหนคะ เราวางเอซอไว้ข้างหลังออดี เพื่อชี้ให้เห็นว่ามีการพบกันเกิดขึ้นที่ไหนค่ะ ทีนี้เมื่อเข้าใจโครงสร้างประโยคแล้ว ต่อไปเรามาลองดูประโยคตัวอย่างกันนะคะ อย่างเช่น
집에서 숙제해요.
ทำกันบ้านที่บ้าน เราวางเอซอไว้ข้างหลังชิป เพื่อชี้ให้เห็นว่าทำกันบ้านอยู่ที่บ้าน
저는 방스역에서 내려요.
ผมลงที่สถานีบางซื่อ วางเอซอไว้ข้างหลังพังซื่อหยอก เพื่อชี้ให้เห็นว่า ลงที่สถานีบางซื่อ
백화점에서 친구를 만나요.
พบเพื่อนที่ห้างสรรพสินค้า วางเอซอไว้ข้างหลังแพควาจอม เพื่อชี้ให้เห็นว่า การพบเพื่อนนั้นเกิดขึ้นที่ห้างสรรพสินค้า
대학교에서 한국어를 공부해요.
เรียนภาษาเกาหลีที่มหาวิทยาลัย วางเอซอไว้ข้างหลังแทฮักโย เพื่อชี้ให้เห็นว่าการเรียนภาษาเกาหลีนั้นเกิดขึ้นที่มหาวิทยาลัยค่ะแบบฝึกหัดการฟัง ต่อไปเราลองมาหัดทำแบบฝึกหัดการฟังกันดูนะคะ แบบฝึกหัดการฟังบทที่ แปด แบบฝึกหัดที่ สี่ จงเติมคำลงในช่องว่างให้สมบูรณ์ โดยใช้คำที่กำหนดให้ ข้อหนึ่ง
집에서 친구를 만나요.
ข้อสอง
동생이 한국어를 공부해요.
ข้อสาม
할머니가 텔레비전을 봐요.
ข้อสี่
언니가 우유를 마셔요.
ข้อห้า
저는 책을 읽어요.